สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับเส้นทางในการกลับมาคว้าแชมป์แรกในรอบ หก ปี ก่อนอื่นฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรา แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ ใครก็รู้ดีครับว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เป็นทีมใหญ่ และพวกเขาคว้าแชมป์ได้มากมายครับ นี่คือทีมประวัติศาสตร์ที่ถือว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ในฟุตบอลอังกฤษ แต่แล้วครับ นับตั้งแต่ยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ เวลาผ่านล่วงเลยมา หก ปี พวกเขาไม่เคยคว้าแชมป์ได้อีกเลยครับ คือมันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่เคยใกล้ความสำเร็จเลยนะครับ แต่ว่าทุกครั้งในช่วง หก ปีที่ผ่านมา พวกเขาจบลงในฐานะรองแชมป์หลายรายการ ความมั่นใจครับ ต่างหดหายไป นี่ไม่ใช่ปีศาจแดงที่น่ากลัวเหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนที่จะมาถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ครับ ปีศาจแดงเข้าสู่ยุคใหม่ที่นำโดยเอริกเทนฮาก อดีตผู้จัดการทีมของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เขาเป็นผู้จัดการทีมไฟแรงครับ ที่ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว กับวิธีการทำทีมของเขา พยายามปั้นเด็กสร้างเกมรุกมากมาย และดูเหมือนว่าคล้ายๆกับสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำ ในช่วงเริ่มต้นครับ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างฝันเมื่อแมนยูต้องอยู่อันดับบ๊วย แต่ว่าพอจับจุดได้ครับ เทนฮากเริ่มโชว์ฝีมือทันทีว่าเขายอดเยี่ยมขนาดไหน จากในช่วงเวลาที่แมนยูอยู่ในกลุ่มท้ายตาราง พอหลังจากฟอร์มดีขึ้นมาครับ อันดับก็พุ่งขึ้นมาจนมีโอกาสในการลุ้นแชมป์ และมองถึงช่วงมกราคมหรือว่ากุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม แมนยูมีลุ้นถึง สี่ แชมป์ครับในฤดูกาลนี้ ในพรีเมียร์ลีกครับ พวกเขาทำได้ดีครับ เอฟ เอ คัพก็ยังอยู่ในเส้นทาง ยูโรปาลีกผ่านทีมเต็งอย่างบาร์เซโลนามาได้ ทุกอย่างครับเป็นไปได้ด้วยดี แต่พวกเขาจำเป็นต้องนับหนึ่งก่อน และใกล้เคียงที่สุดครับ ก็คือแชมป์คาราบาวครับ เกมสำคัญมาถึงครับที่เวมบลีย์ในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ต้องดวลกับนิวคาสเซิลในนัดชิงชนะเลิศ มีเรื่องราวให้ปีศาจแดงมั่นใจมากขึ้นครับ อย่างเช่นในเรื่องวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญครับ เพราะทั้งในปี สองพันหก และ สองพันสิบเจ็ด พวกเขาต่างคว้าแชมป์ถ้วยนี้มาครองได้ในวันเดียวกันนี้ มันคล้ายกับว่ามันเป็นวันที่เหมาะสมครับที่แมนยูจะกลับมาคว้าแชมป์ ขณะเดียวกันครับฝั่งของนิวคาสเซิลที่อยากจะคว้าแชมป์แต่พวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้น โดยเฉพาะฟอร์มในช่วงหลัง และก็ประสบการณ์การลุ้นแชมป์ครับ ครั้งล่าสุดที่พวกเขาเข้าชิงฟุตบอลถ้วยครับ ต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งพวกเขาก็แพ้กับแมนยูเนี่ยแหละครับ เกมที่เวมบลีย์เริ่มขึ้น สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือความมั่นใจที่มีมากกว่าของแมนยูไนเต็ดครับ ปีศาจแดงเล่นงานสาลิกาดงอย่างต่อเนื่อง ฝั่งของนิวคาสเซิลนั้นอาวุธหลักมีไม่มากนักครับ พวกเขาจะเน้นให้กับแซงแม็กซิแมงจัดการเกมรุกมากที่สุด ก่อนที่ประตูจะมาถึงและเป็นฝั่งของแมนยูขึ้นนำ โดยปีศาจแดงขึ้นนำไปก่อนจากคาเซมิโร่ครับ ที่ก่อนเกมอดีตกองกลางของเรอัลมาดริดรายนี้ลั่นเอาไว้ว่าเขาจะพาแมนยูกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ ตามด้วยประตูของมาคัสแรชฟอร์ดครับ ที่หลุดเข้าไปยิงฉลับสเวนบอตแมนกองหลังของนิวคาสเซิลก่อนที่จะถูกนับเป็นลูก own goal ไป สองประตูครับในช่วงท้ายครึ่งแรกส่งผลให้แมนยูมีความมั่นใจมากขึ้นในการเล่น ถึงแม้ว่าในครึ่งหลังพวกเขาจะไม่ได้ยิงประตูเพิ่ม แต่ก็เล่นได้สมราคาแชมป์ครับ ก่อนคว้าแชมป์แรกในรอบ หก ปีได้สำเร็จ หลังจบเกมครับ เอริกเทนฮากกล่าวไว้ว่า คุณต้องคว้าแชมป์แรกให้ได้ก่อน และเราก็ทำได้ในวันนี้ ตอนนี้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ ว่าพวกเราจะทำได้ เรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นในการพยายามฟื้นฟูทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การทำเช่นนั้นได้ เราต้องคว้าแชมป์ต่อไปเรื่อยๆ และวันนี้มันเป็นแค่ถ้วยแรก ชัยชนะครั้งนี้ครับ และแชมป์ถ้วยนี้ถือว่าสำคัญ เพราะมันคือใบเบิกทางชั้นดีครับ ถึงความมั่นใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะกลับมายิ่งใหญ่ครั้ง และในคราวนี้ครับ เป็นความยิ่งใหญ่ในยุคของเอริกเทนฮาก นี่แหละครับ เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ